สวัสดีครับผม ยี่สิบเก้ากรกฎาคมหกหกครับนี่เรามาดูหน้าต่างชุดประตูเลื่อนไม้ประดู่ครับ งานสั่งจากอุดรครับนี่ครับนี่เลื่อนกลางครับนี่ครับเลื่อนเบาๆครับนี่ครับเบาๆเลยครับนี่ครับเลื่อนง่ายๆครับ ต่างประตูเลื่อนไม้ประดู่ไม้แห้งครับ สูงร้อยห้าสิบครับ ตัวบานอยู่ที่ความสูงอยู่ที่เมตรสิบเซนครับ จะลงตัวครับ หน้าต่างเลื่อนครับความกว้างความยาวสามเมตรยี่สิบครับ นี่ครับจะเลื่อนง่ายๆเลยครับนี่ครับ เลื่อนง่ายๆแต่เรายังไม่ได้ใส่ตัวล็อกครับเนี่ยเลื่อนเบาๆครับ งานไม้หน้าต่างเลื่อนครับเราสั่งได้ ตามแบบว่าทุกขนาดนะใครชอบกว้างชอบสูงชอบใหญ่สั่งเราได้ครับนี่ครับหน้าต่างประตูประตูเลื่อนตัวนี้ปิดตายครับตัวนี้ใส่กระจกปิดตาย ส่วนสองบานจะเปิดถ้าเปิดบอกก็จะแนวกว้างครับผมจะกว้างครับครับ สะดวกสบาย ตัวนี้เรา นี่เป็นสันนูนเพื่อกันน้ำขังครับเวลาฝนตกไม่ต้องกลัวครับตัวนี้ตัวล็อกบานข้างล่างครับจะเป็นแบบนี้ครับ ไม่ได้เป็นร่องครับเป็นร่องจากน้ำขังครับ นี่ครับ งานไม้ประดู่สวยๆฮะ ไม้แห้งครับตรงนี้ไม้แห้ง
ลูกค้าอุดรธานีครับ มันก็จะเปิดง่ายๆครับส่งลูกค้าอุดรธานี เดี๋ยวออกเดินทางประมาณหกโมงเย็นวันนี้ไปถึงอุดรประมาณเก้าโมงเช้าครับสี่แยกบ้านจันทร์จังหวัดอุดรครับสี่แยกบ้านจันทร์จังหวัดอุดร
ที่ว่าลูกค้าสั่งมาจะเป็นเสาประดู่นะครับ เสาไม้ประดู่หกคูณหกยาวสามเมตรห้าสิบครับ หกคูณหกยาวสามเมตรห้าสิบ นี่เดี๋ยวลงน้ำยาฆ่าเชื้อราให้ครับนี่ครับเดี๋ยวมาดูการฝังรางครับ นี่ครับ จะฝังรางยาวไว้แบบนี้ครับนี่ครับเลื่อนนะ เวลานั้นเราจะมีตัวปิดรางครับ ตัวปิดราง เวลาเปิดใช้ไปนานๆรางมีปัญหาเราก็จะถอดออกไอ้ตัวปิดรางออกง่ายๆมาแก้
สนใจหน้าต่างประตูบานเลื่อน ต้องการความสูงความกว้างขนาดไหนก็ติดต่อเพจมะปรางค้าไม้นะครับโอเคนะครับ
ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกหก ครับโอเคครับสวัสดีครับผม